สวัสดีเนี่ยโอ้โห ขอบคุณมากสบายดีนะ สบายดีไหม อ๋อไม่ได้มอบแกถือไว้เฉย
ดีใจดีใจ
เกรงใจไม่ต้องให้อะไรนะคุณยาย
ไม่ต้อง
เรียบร้อยดีไหม
อยากให้ดีใจ
มีอะไรให้รับใช้ไหม
ยังไม่มีค่ะ
น้ำท่วม ท่วมไหมน้ำท่วมไหม
ท่วมค่ะ
อยู่มากี่ปีแล้ว
อยู่มา50 ปีแล้ว
โอ้โห มาเลยนะ ความเจริญมาเลยนะ
โตขึ้นกับน้ำไม่ใช่รอท่านนี่แหละ
มาแล้วไง โอเคเดี๋ยวดูแลให้นะได้ครับได้ โอเคมา ขอบคุณนะคุณยาย แข็งแรงนะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโ
โอเครู้จักกัน ขอบคุณนะครับคุณยาย
ดีใจจะตายเลยดีใจ
ดูแลสุขภาพด้วยนะตั้งค่ายไว้แล้วสวัสดีครับ สบายดีนะ เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยครับ
มีอะไรต้องแก้ไขไหม
อ๋อ
ขยะเก็บปกติไหม
ทุกอย่างมันก็เวลา ฝนตกน้ำจะท่วม
ท่วม อ๋อ ไหวไหมมันเข้าบ้านนะเนี่ย
ครับเข้าบ้านครับ
ต้องระวังด้วยนะ
ครับ
แล้วมันจะท่วมแล้วมันลงช้าไหม
ก็ ถ้าเขาดูดมันก็รอครับ
อ๋อ ครับครับ
ถ้าไม่ดูดก็เร็วหน่อย
นะแล้วขยะเป็นไงบ้าง
ขยะก็
เก็บทุกกี่วัน
เก็บ2-3 วันมาเก็บที่
พอไหวไหม
ก็พอทนครับ
โอเค ได้ครับอยู่มากี่ปีแล้วครับ
อยู่มา20 กว่าปีครับ
โอเคแข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ นี่เพื่อนบ้านกันเหรอเนี่ย เพื่อนบ้านกัน อ๋อนี่อะไรข้างหลัง เขาทำอะไร ตู้เย็น โอ้
อาจารย์ไปไหนบ้าง
คนงานเหรอขายไปไหนไปอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ผมบอกมัน ไม่ไหวพังหมดเลย
ขายที่เลยเหรอเนี่ย
ขายหมดเลย
อ่ะ คำถามที่ตอบไม่ได้ป่ะ
8 ปีมันล่อผมเจ๊งหมดเลยยังไงตายผมได้หาเนี่ยมัน จริงๆนะ
เดี๋ยวเจริญแล้วเดี๋ยวทำถนนใหม่
ผมมาร้อยลงห้าปากน้ำโดนยึดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขายึดไปเอง
เป็นหนี้อย่างเงี้ย
มันก็เป็นหนี้แล้วหนี้ยังไง
ทำอะไรเนี่ยทำอาชีพอะไร
ผมซ่อมรถ
อ๋อ
รถเคน
ขับรถเคน
ทำรถเคน
รถก่อสร้างอะไรนะ อ่ะอดทน
มันไม่ไหวแล้วเนี่ยนี่ก็สองหลังก็ไปกันเนี่ย
เราก็ยังมีทรัพย์สินเองนะเอาตั้งหลักก่อนตั้งหลักไปตั้งหลักก่อนไปขายปลาสลิดก่อน
รถก็หมด
บางบ่อเนี่ยไปอยู่บางบ่อใช่ไหม
มันไม่ได้ขายแล้วทีนี้อายุจะ60แล้วมันจะไปขายอะไรอาจารย์
เลี้ยงปลาไงแล้วก็มาตากไง
วันนี้ตายก่อน
อะไรเอายังเสียงดังนี่ไม่ต้องกลัวโอ้โหยังพลังเยอะ
เมื่อไหร่จะไปไม่รู้
ใจเย็นๆสู้กันไปก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครมันชอบไปชอบผมไม่ชอบคนนะไม่สนใจอ่ะ
สู้ๆไป
นะครับตอนนี้ท่านอาจารย์ถ่ายรูปกับช้างสีม่วงนะครับ
ไปฟังให้เตะแล้วเดี๋ยว
การแข่งขันจะมี2วันนะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นพิธีเปิดนะครับแล้วก็วันนี้จะเป็นการแข่งกีฬาสากลนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะครับได้รับทราบแล้วก็วันพรุ่งนี้ ตามเวลานัดหมายนะครับเราจะมาทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสามัคคีชุมชนกันใน
ที่โรงเรียนรุ่งเรืองอุปถัมภ์
ช่วยลูกชาย ไปป้าตามเลย
ไปชี้แจงเขา
หลังคาเรือน จดชุมชนไหม เราจดก็ต้องมียอมให้จด เช่าที่อยู่ เช่า
แม่ไปไหนอ่ะ แม่ไปไหน โอ้ฝาแฝดแล้ว
30อะไร
30 บาทต่อเดือน
ต่อเดือนต่อว่า30อะไรวะ
30เท่าไหร่
30
30 บาท
เช่าดินนะดีจ้าเช่าดินเท่าไหร่
เขาตารางวา10 บาท
ต่ออะไร
ตารางวันละ10 บาทต่อเดือนต่อวัน
ต่อเดือน
เดือนถ้า30ตาราง30ที่บ้านเรานะ33ตารางวานี่700
ต่ออะไร
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือนค่ะ
ก็40 บาท นะ อ๋อ เออดีเว้ย อันซีนเว้ย
มันเข้าไปสายไฟมันเข้าไป
ตัดไม่ได้อย่างเงี้ย นะ
ต้องประธานชี้แจง
ไม่ใช่สายไฟอันนี้มันสายสื่อสาร
ท่านชัชชาติมาต้องตัดได้
สายไฟอยู่ด้านในด้านนี้ครับ
สายไฟข้างบนเนี่ย
ครับสายไฟอยู่ด้านในนี้ด้านสื่อสารเดินใหม่มันอยู่ด้านนอก
อันนี้สื่อสารนี่
ครับด้านนอกสื่อสาร
มันจะโค่นไหมเนี่ย
โค่น โค่นทั้งหน้าแล้วพี่
ลากมันจะนั่นเลย
พายุมาตอนปีที่แล้วไงมันก็เลยจะโค่นแล้ว
คือปัญหาคือสายไฟมันเอาออกไม่ได้มั้ง
เข้าไปอยู่หลังคามันเข้า คาหมด
โอ้เดี๋ยวมันหนีบสายไฟดีนะดิ
ต้นนี้ด้วย
อยู่ในสายไฟหมด
จะล้มลงมาแล้ว
อันนี้มันหนีบสายสื่อสารไม่หนีบสายไฟ สายไฟมันแยกออกไปทางขวา
เป็นไฟอยู่นี่
สายไฟไม่โดน
ไม่รู้อะไรมาก่อน
สายมาก่อนดูดิสายมาก่อนมันดีอยู่ใต้กับต้นไม้อย่างเงี้ย
ท่านแผ่จุ๋มไหนวะ จะออกไงเนี่ย
ต้องค่อยๆตัดไม้ออกมั้ง
อย่างเงี้ยยัง
ต้องใช้เครื่องจักรมันไม่มีรถเข้ามาได้อะค่ะ
ใช่ค่ะ แปลกดีนะ
ครับแต่ฝั่งนู้นได้ครับ ฝั่งนู้นเป็นถนนใหญ่แต่ฝั่งนี้รถเข้าไม่ได้ ไม่ต่อไปเนี่ยคือรถมันตัดรถเข้าไม่ได้ เขาจะ
ใช้บันได ต้องบันไดอย่างเดียว
เอียงเริ่มเอียงมาฝั่ง
ตลอดแนวเลย
มันนาน มันเคยปลูกไปแล้ว
รู้ด้วย รู้ด้วยว่าโกโปไม่ธรรมดาเด็กคนนี้
ไม่ใช่
ตามไปไหน อยู่นี่แหละเดี๋ยวก็ออกมา
เดี๋ยวออกมา
ออกมาออกมา
ไม่อ้อมไปตรงนู้นใช่ไหม
อ้อมมาไหนไม่มีรถโรงเรียนจอดตรงนู้นไหมเหรอ
ไม่มัน
มีมันเป็นตัวยู
อ้อมได้เหรอ
ไม่แต่ข้างในมันเปียกนะ
เหลืออ้อมได้เหรอจะได้ช่วยเราจะได้กลับไป
ถ่ายนี้หน่อย
ไปไหน
ต้นไม้เนี่ยช่วย
อ๋อ
ให้ตัดให้หน่อยน่ะบ้านก็จะทับบ้านแล้วสายไฟอีกน่ะ
เดี๋ยวเจ้าเขตเขาคงมาดูให้
ไม่เขตนั่นแหละไม่ตัดถ้าท่านผู้ว่าไม่สั่งนะเขตจะบอกทำไม่ได้ทำไม่ได้
รอบที่แล้วมาตัด
ตัดต้นไม้เหรอ
ใช่
นึกว่าตัดสายไฟ
ตัดต้นไม้
ตัดสายไฟตัดต้นไม้
ตัดต้นไม้
เอ้า
ตัดสายไฟนี่ตลกไหม
คืออ๋อตัดต้นไม้
ใช่ค่ะตัดสายไฟก็ไม่ต้องใช้
อ๋อ
ไม่
สายไฟมันเข้าไปพันในต้นไม้
มันจะโค่นแล้วเนี่ย
เนี่ยมันโน้มไปแล้วเนาะ
ปีที่แล้ว
ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรต้นไทร
ต้นไทรข้างนอก
อ๋อ
ไอ้ไทรนั่นมันตัวแซม ตัวอะไรนะเขาเรียก
ข้างในมันผุไปหมดแล้วต้นไทรมันไอ้นั่น แล้วมันเอ็นพิงตรงบ้านแล้วไง
ครับ
โน้มหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวเขตเขามาทำให้ผู้ว่ามาแล้วนี่
คราวที่แล้วก็เขตมาตัดค่ะแต่เขาก็เหลือไว้ขนาดนี้เขาไม่ยอมตัด
ไม่อย่างเงี้ยคุณก็ต้องบอกถ้าเผื่อคุณชาติชาติมาไม่เป็นไรแต่ถ้าเผื่อท่านไม่ถ้าเผื่อท่านไม่ได้เลี้ยวมาท่าน
แล้วเมื่อกี้ได้ดูไหมคุณชัชชาติได้ดูไหม
ไม่ต้องให้ดูท่านการเดินไปเขาอยากจะให้ช่วยตัด
ไม่ถ้าสมมติว่ามันโค่น
ครับ
สายไฟขาดเนี่ยทั้งชุมชนเลยนะ
ไม่
ไฟไหม้
ไม่ตอนตัดเนี่ยมันก็ต้องดับไฟก่อนดิ
ใช่เขาก็ต้องจัดการ
ดับไฟก่อน
ไม่เว้นลียังไม่
ครับ
ต้นไม้มันอมสายไฟ
นี่ไง มันก็ต้องตัดไฟชั่วคราวนะ เพราะว่าถ้ามันอมเนี่ย ต้นไม้มันอมสายไฟไปแล้วเนี่ย
ต้นไม้มันอมอยู่แล้ว
ต้องตัดไฟสายไฟก่อนต้องตัดไฟก่อน
ต้องตัดไฟก่อนครับ
ก็ตัดไฟก่อนไงคะที่แล้ว
ตัดให้เขาตัดสายออกแล้วว่าพอต้นไม้ลงให้ก็ต่อใหม่แค่นั้น
โอ้ โอเคแล้วเขตเขามาดูให้กับไฟฟ้าเขาประสานงานกันนะ
ครับ
สวัสดีครับพี่ กวาดมาเลยเนี่ย นี่อยู่ใส่อะไร กวาดหมดเลย อ๋อต้องส่งอะไรของเขาพูดเหรอที่คิดว่าที่นี่ กินแล้วจะตัดกำลังเราเนี่ย กินกันเลยไม่ต้องรอเลย มีอะไรบ้างเนี่ย น้ำพริกปลาทู นี่อะไรโอเคผัดไทยเขาแกะเลยพี่ไม่ต้องรอ
แกะเลยครับ
แกะก่อน พี่สมมาตร นี่ อายุ58เลยยังดูสาวเลยเนี่ย เป็นพี่ผมด้วย บรรจุแล้ว ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย คนกรุงเทพป่ะเนี่ย ไม่ต่างกัน มีสามียังไง มีลูก ขับรถนี่เหรอ มอเตอร์ไซค์ เหรอนานยัง โอ้จำวันที่เหรอ อ๋อ อยู่เขตบางนาด้วยบรรจุยัง แล้วลูกก็มีลูกมีเมียไหม เหรอเรียนที่ไหนเนี่ยเรียนที่ไหน โรงเรียนหลวง เศร้านะชีวิตนะ ทำไม่ได้ แต่ก่อนอยู่กทมไหม นี่ทำแล้วนี่กว่าที่ไหน มันเยอะไหมอันตรายต้องระวังนะ แล้วบ้านอยู่ไหน เรื่องเหรอ แล้วใครดูหลานอ่ะ คือดวงไม่แน่นะคือถ้าเกิดพ่อแม่เขาตายอาจจะไม่ลำบากอย่างนี้ อย่างน้อยลูกอีกคนก็ยังมีงานยังดี กี่ปีแล้ว แป๊บนึงมั้ง มา ผมคิดก่อนผมคิด นี่ทำงานกว่านะปีมันอยู่ ดู6 ปีแล้วทำกี่ปีเลยอยู่ คนพอแล้วเนี่ย ที่แถวไหนอ่ะ
เป็นลาซาน
ไปใหญ่เยอะไหม
ก็วิ่งตาม วิ่งตาม
ลูกอีกคนละ โตยังลูก แต่ก็ดีเบิกเงินได้ใช่ไหมเบิกค่าเรียนได้หมด ลูกเรียนเยอะกว่าเราเนี่ยเราเรียนม.3 ใช่ไหม ลูกเรียนถึงไหนละ
ตอนนี้อยู่
เล่นเกม
เล่นเกมว่าช่วยเพื่อน
อ๋อ ไม่รู้นะ
แฟนมาอยู่ด้วยกันนะ
แล้วแต่อะไร
มีการค่าตัวอย่างเป็นแบ็คกราวด์ด้วย